แมวกับกระต่าย แมวชอบกินปลา แต่แมวไม่มีปลา แมวมีแครอทหนึ่งหัว แต่แมวไม่กินแครอท กระต่ายชอบกินแครอท แต่กระต่ายไม่มีแครอท กระต่ายมีปลาหนึ่งตัว แต่กระต่ายไม่กินปลา แมวพูดกับกระต่ายว่า ฉันชอบกินปลา แต่ฉันไม่มีปลา ฉันมีแครอทหนึ่งหัว แต่ฉันไม่กินแครอท คุณชอบกินแครอท แต่คุณไม่มีแครอท คุณมีปลาหนึ่งตัว แต่คุณไม่กินปลา คุณกินแครอทของฉัน ฉันกินปลาของคุณ กระต่ายพูดกับแมวว่า ฉันชอบกินแครอท แต่ฉันไม่มีแครอท ฉันมีปลาหนึ่งตัว แต่ฉันไม่กินปลา คุณชอบกินปลา แต่คุณไม่มีปลา คุณมีแครอทหนึ่งหัว แต่คุณไม่กินแครอท คุณกินปลาของฉัน ฉันกินแครอทของคุณ แมวพูดว่าได้ กระต่ายพูดได้ พวกเขาทั้งคู่พูดว่าได้ แมวให้แครอทกระต่าย กระต่ายให้ปลาแมว แมวขอบคุณกระต่าย แมวกินปลา กระต่ายขอบคุณแมว กระต่ายกินแครอท แมวดีใจมาก กระต่ายดีใจมาก พวกเขาทั้งคู่ดีใจมาก